เช้าตลาดปลาซึกิจิ by แฮร์รี่พอตเตอร์ ไปกัน ถึงแล้วตลาดปลาซึกิจิ
หาของกินที่ตลาดปลาซึกิจิแบบเร่งแบบรีบมาดูกันว่าเราจะได้กินอะไรบ้าง ของกินที่นี่เยอะมากจริงๆค่ะ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าหลิวทำการบ้านไปน้อยมากทำให้หลิวไม่รู้เลยว่าร้านไหนร้านดัง หรือร้านไหนที่เราต้องไปตามกินให้ได้ แต่ว่าในคลิปนี้หลิวจะรีวิวร้านที่หลิวไปกินเผื่อใครมาเห็นแล้วสนใจ ไปตามกินได้นะ ร้านแรกที่สะดุดตาของพวกเรานะคะ ก็คือร้านขนมจีบซาลาเปาร้านนี้ค่ะขนมจีบไม้ใหญ่ๆซาลาเปาลูกโตๆ นึ่งมาร้อนๆแบบนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะคะ ไปชิมกันค่ะ
ร้อนอ่ะ อืมอร่อย นุ่ม นะ ไม่กินสาหร่าย อันนี้อร่อยกว่า
ขนมจีบร้านนี้หลิวให้7เต็ม10ค่ะ ส่วนตัวชอบความนุ่มของแป้ง แล้วไส้เขาให้มาเยอะค่ะ แบบแน่นแบบจุกๆ ไม้หนึ่งเขาจะให้มา3ลูกค่ะ 3ไส้ แบบหมูล้วน แบบซีฟู้ด แล้วก็แบบผสมค่ะ รสชาติติดเค็มนิดๆ มีกลิ่นหอมหน่อยๆ มาลองกินกันได้ค่ะ
อันนั้นมันซีฟู้ด อันบนหมูล้วนอันบนอร่อยกว่าสุดเนาะ
ส่วนตัวซาลาเปาหลิวแอบยังไม่ถูกใจค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลิวชอบกินซาลาเปาแป้งนิ่มๆ ร้านนี้เลยยังไม่ตรงกับสไตล์หลิวเท่าไหร่ ส่วนของทอดแบบนี้มีหลายร้านมากๆ ซึ่งตอบโจทย์เด็กอ้วนแบบหลิวมากค่ะ อร่อยทุกร้าน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงอร่อยทุกร้าน ถ้าได้ไปญี่ปุ่นแล้วห้ามพลาดของทอดเลยนะคะ
เมื่อกี้ไม่ได้เลยนะช็อตเมื่อกี้
ต่อมาเป็นร้านที่หลิวชอบมาก ไดฟูกุสตรอเบอรี่ลูกเบิ่มเบิ่มถ้ารักของหวานแบบหลิวจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาเจอแม่ค้าพูดจาดีๆ จะรู้สึกว่าอาหารอร่อยขึ้นอีก10เท่า หรือมีหลิวเป็นคนเดียวนะ
อร่อย
สตรอเบอรี่โคตรหวานเลย
ดีกว่าเมื่อวานเยอะ
อร่อยไหม
เอาอีกที
You are ที่ไหนที่ไหน
เฮ้
Ah, here.
พูดไทยใส่เราด้วย โคตรอร่อยเลย
มาต่อกันที่ร้านนี้ค่ะ เนื้อย่างหอมๆ เสิร์ฟพร้อมอูนิหวานๆ แล้วร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่เนื้อย่างกับอูนินะคะ เขามีอุนางิด้วย สำหรับร้านนี้นะคะ หลิวให้ไปเลย9เต็ม10อุนางิที่เขาย่างมานะคะ มันทั้งนุ่มทั้งชุ่มฉ่ำซอสที่เขาให้มา แล้วเขาให้มาแบบชิ้นใหญ่เต็มๆคำเลยค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรสุดๆ
แซ่บบอ โอ้ยจี
ต่อมาที่ร้านโฮตาเตะร้านนี้ค่ะ ชิ้นใหญ่สะดุดตาหลิวสุดๆ จัดไปเลยค่ะ 1เซต
เป็นตัวบึ้มๆใน5ตัว
ร้านนี้เขามีปลาหิมะด้วยนะ แนะนำเลยว่าต้องกิน
เป็นเช่นหอยจริง
สำหรับโฮตาเตะร้านนี้ ส่วนตัวหลิวรู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงค่ะ แต่รสชาติดี ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ
จริงเหรอ
เนื้อดี
มาลอง
ไปคีบมาในปาก
กินบ้างดิ
ส่วนปลาหิมะร้านนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ทั้งนุ่มทั้งหอม มันละมุนสุดๆเลยค่ะ กินในปากแต่ดีต่อใจ น้องสาวหลิวไปได้โอโคโนมิยากิมาค่ะ อร่อยมาก กินแล้วฟินสุดๆ อ่ะ ถ้าไม่เชื่อลองดู
ร้อน
ร้อน อร่อยมาก
นี้
แต่มันอร่อยนะ
ดี
เท่าไหร่เนี่ย
500มีแต่ก้างนะไปเดี๋ยวเอาไปคืนเขาด้วย
แล้วเราจะพลาดไอติมมัทฉะไปได้ยังไงล่ะคะ กินคาวแล้วก็ต้องกินหวาน จัดมาเลยค่ะ ไอติมมัทฉะ1แล้วก็ไอติมซากุระ1
ลิ้นดูดิ
すいません、お並びこの列でお願いします。ありがとうございます。
ไม่หอมด้วย อร่อยมาก
ได้กิน
ชอบมันหัก เป็นรสซากุระแต่นี้โคตรหอมเลยอะ ไป
มัทฉะโคตรถึงอะ
มาเดินผ่านร้านนี้ พี่ชายหลิวบอกว่าไดฟุกุร้านนี้อร่อยมาก เต็มปากเต็มคำ ถ้าใครได้ไปลองชิมมาบอกหลิวหน่อยนะคะ ว่าอร่อยจริงไหม หลิวบอกแล้วว่าร้านของทอดอะเยอะ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่ากินสุดๆ แล้วเราจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
กรอบปะ
บอกแล้วว่ามันกรอบ แล้วไส้เยอะนะคะ ดู
อร่อยกรอบด้วย ปู โคตรอร่อยแต่ยังไม่กิน
คำหนึ่ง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 
กินหมด
คำที่สองก็ยังไม่ใช่ เจ้าของนี่คำที่สาม
ต่อมาที่ไอติมร้านนี้เอาไป10เต็ม10เต็ม10เต็ม10คุกกี้ที่ทำเป็นโคนอร่อยมาก ไอติมก็หอมหวานนัวนัวสุดๆ
เป็นไงพี่บอยเอ้ยพี่สนดิม
มากต้องได้กินแน่นอนไม่ใช่ตอนเนี้ย
ไง
อร่อยมากอยู่วันนี้
คุกกี้เหรอโคนมันเป็นไงโคนมันเป็นไง
มันดีกว่าไอติมอะ
หืม หืม
รอบนี้เรามีเวลาอยู่ที่นี่น้อย รอบหน้าหลิวจะมาตะลุยกินให้มากกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย